พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโชว์ไอเดียแจกข้าวล้านกล่องคลายทุกสิบจังหวัดช่วงล็อกดาวน์ เฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยจำนวนประชากรมันก็ห้าล้านกว่าแล้วค่ะ กรุงเทพจังหวัดเดียวห้าล้านกว่าคน ตีไปกลมๆประมาณห้าล้านห้าแสนแปด สิบจังหวัด ตาป้อมแกมาแจกล้านกล่อง หนึ่งล้านกล่องเฉพาะกรุงเทพ ก็ห้าล้านกว่าคนแล้ว อันนี้คือโชว์ไอเดีย โชว์ไอเดีย โชว์ไอเดียเหรอ แถวบ้านเรียกโชว์โง่ อยู่เฉยๆเนี่ยอาจจะดูเหมือนง่วงๆแล้วก็หลับไป โชว์ไอเดียปุ๊บโง่เลยโชว์โง่เลย อยู่เฉยๆเหอะกินแล้วก็นอนจริงๆควรจะลาออกจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานและประเทศชาติประชาชนไปเลยสามคนพากันไป ชิบหายพอแล้วค่ะพอ